สวัสดีครับกินกับบอลแซ่บคักพูดพี่น้องวันนี้อยู่กับ
สวัสดีครับ
บอลคือเก่าแล้วก็นี่หลานชายพี่น้องเอ้ยวันนี้มานั่งกินส้มตำกับไข่ข้าวอยู่ทุ่งนาอยู่นาพี่น้องเอ้ยรับบรรยากาศแต่บรรยากาศบ่เย็นดอกร้อนร้อนพี่น้องจักหนาหนาวจักใดเนาะร้อนร้อน ได้เมนูส้มตำลวกกับขนมจีนพี่น้องแล้วก็ไข่ข้าว ไข่ข้าวมื้อนี้มาสองคนมากับหลานแซ่บๆนำกัน บ่ต้องเว้าหลายครับบ่หิวคือบ่กินบ่กินคือไม่หิวครับตามคอนเซปต์ของบอล <laughs> กินแซ่บคักโพดพี่น้องบ่ต้องเว้าหลายครับหิวอยากบ่อยากก็คือบ่กินมาครับพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อครับ เอายัง
เอาเลย
อะไร ลงมือ ต้องเอาซ่อนไปสดน้ำสักหน่อย อ่ะ ช้อน
ขอช้อนส้อมได้ไหม
อ่ะ
โอเค
เอาเนี่ย ต้องตกลงกันด้วยพี่น้องเลย ขอช้อนส้อม <laughs> ขออนุญาตใช้มือและใช้ช้อนเนาะพี่น้องเนาะ อืม อย่างอร่อยเลย ครับมา
ครับ
ไข่ข้าวลมเย็นเนาะ เริ่มพัดแหละลมมาเป็นช่วงๆพี่น้อง ไข่ข้าว อืม อร่อยเนาะ จิ้มน้ำส้มตำ
แซ่บหลาย
อืม แซ่บนัว
อืม
น้ำส้มตำก็นัว
นัวหมดทุกอย่างเลย
อืม ใส่มือขยุ้มรส ม้วนขนมจีนพี่น้อง เข้าปากโลด อืม เอาไม่ตัว ไม่กระดุดพี่น้องเลย เอาใหม่ <coughs> แซ่บ อือแซ่บ นี่ต้องใช้มือขยำต้องอย่าไปกินอย่างนั้นต้องนี่ต้องโยกออกมาจากงอกครั้งนี้ อืม ไข่ข้าวไข่ข้าว เออนั่นแหละ กิน อืมอร่อย อืม
ลมมาละ
อืม ลมเย็น ม่วนรสคำใหญ่ๆโตๆพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ อืม แซ่บ เผ็ด อร่อย ต้องคลุกน้ำส้มตำก่อนเลย ให้เต็มมันแตก อ่ะ <coughs> ชนไข่ก่อน ชน <laughs> ชนไข่
อืม
ไข่กระโดดบอก
อืม
อร่อยนะ
แซ่บหลาย
แซ่บคักโพด แม่นบ่
ครับ
ต้องเอาไว้ข้างนอก <coughs> จับม้วนเอา เออ นั่นแหละ ตัวรด อืมอืมอ่ะเสียงงู <laughs>
บ่ค่อยเผ็ดเท่าใดเลย
อืม
แซ่บ
ถ่ายคู่หลานชายเป็นครั้งแรก กินยังเก่งๆอยู่ ยังบ่เก่ง <laughs> ฮัดไว้
อืม
ครับนัว เอาบ่ ฮัดถ่ายไว้ ในอนาคตก็ได้เป็นช่อง เปากินแซ่บ แม่นบ่
มัน
อืม อืม คำเดียวรส
หืม
ต้องถนอมไม่เยอะ คำใหญ่ๆมันติดหรอก
กลัวมันสิติดคอ อืม
อืม สดน้ำ
อ๋อไม่ได้ตักน้ำ เอาเลยครับ ลืมตักน้ำ ฮะ
ลุงดาตำอร่อยเนาะ
อร่อยโพด
อืม
กินแป๊บเดียวขนมจีนไม่ละ
เอามากมา ร้านชายชอบขนมจีน กับส้มตำ นี่สองมวนอย่างนี้เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้
อืม
คำโตๆไปเลย
อืม คำใหญ่ๆโตๆกินแบบบางๆเด็ดด้วยนะ
อืม
อืม อืม เงยหน้าขึ้นอืม <laughs> ฮัดไว้ ไข่ก็อร่อยเนาะไข่ข้าว กำลังพอดีเลย อืม น้ำส้มตำก็หมดละ ไม่ได้ตดหรอก <laughs> เผ็ดเนี่ย <laughs> กินหนักกล่องแล้ว บ่ไหวเผ็ด นาอยู่ติดถนนเด้อพี่น้องสีมีเสียงรถวิ่งไปวิ่งมาตลอด เป็นบรรยากาศรอบข้างเนาะ ไม่สามารถควบคุมได้ <laughs> อร่อย อิ่มไหมบ่ อิ่มแล้ว <laughs> ยังไม่หมดอยู่
กินได้ไม่ค่อยหลาย
เราต้องกินเรื่อยๆ
กินคำใหญ่เมื่อกี้ไปอิ่มเลย
อืม อืม
อืม เผ็ดหลาย
เผ็ดแต่แซ่บเนาะ บรรยากาศก็ดีพี่น้อง ต้องต้องใช้ช้อนตักแล้วล่ะ เพราะว่าขนมจีนหมดแล้ว อืม อืมไข่กินเลย หลานชายเพชรพี่น้อง <laughs> กินไปกินมาเพชร อืม
แรกๆแซ่บหลังๆเผ็ด
อืม ลุงก็ใกล้อิ่มแล้ว <laughs> อืม
อิ่มแล้วก็อีแล้วละ โอ้ย
อืมแบบ มะม่วงดอกพี่น้องไข่หลายลูกโพด เหลือสี่ลูก ขออนุญาตกินน้ำเนาะ เผ็ด เผ็ดคือกันละ <laughs> อืม แซ่บ อิ่มเลยพี่น้อง ส้มตำ ตัวกับขนมจีนกินน้ำไข่ข้าวเนาะ ไข่ขาวกินบ่หมดดอก อิ่มแล้วมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพี่น้อง ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจนะครับกินกับบอลแซ่บคักโพดมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย